ครับผมครับผม
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ว่าปูนี่คือสิมีตัวเด็ดฝากเนาะว่าซั่นดอก
ว่า
โทรเห็นโทรตั้งสองเที่ยสามเที่ย
ว่าเดียม
มีเลขเปลี่ยนบ่ปูว่าซั่นดอก
มาคงก็ไทย
เออครับผม
นี่ไว้นี่ไปทางไหนเนาะ
<laughs> เป็นยังล่ะ
นั่นละคงก็ไทย
เออ
ครับผมเนาะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
ครับผมเนาะ
ตกเก้าบ่ปูคือเปลี่ยนแปลง
สวัสดี FC
บ่เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยน
อืม
ไอ้
สวัสดี FC
มีแต่
ครับ
สามตัวเนี่ย
อ๋อบาดนี้วางหันสองตัวเนาะบาดนี้เอาสามตัว
วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของปู่ไผ่ใหญ่พี่น้องเนาะ
ครับผม
งวดที่แล้ว9779
แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
1661
แตกทั้งหมดทั้งลายพี่น้อง
โอ้
เนาะ
ย
อาญะเลยว่าหัน
บ่ได้ จักบาท
<laughs>
บ่ได้จักบาท
ผู้บอกกับบ่ได้บ่ปู
บ่
ผู้มาเอาไปกับบ่ได้
มึงนึงก็
อืม
ไปหาอ้อมทีบ
ดังคักไร
อืม
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าเอา ลอตเตอรี่มาขายถ่า
นะ
16 61มันบ่มีเอา 16ลองมึงจักใบกันนะวะ
อืม
เออ
มาลองมึง วัดออกอีหลีอ่ะ
เออ
โอ้ยผมก็ซื้อตั้งห้าใบมันดอกปู
เสียดาย
เออ61ถึงบ่มีไหม
นั่นล่ะมันมี61นั่นล่ะ
ครับผม
เอาวันนี้เป็นอะไรกับปูงวันที่1 กุมภาพันธ์จะเป็นอะไร
งวดวันที่หนึ่งนี่ไอ้ ตั้งกะวันที่ เลขมาตัวเก่าอยู่
สิเขาทั้งบนทั้งล่างคือเก่าว่าปู
ยันมันทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
โอ้เมื่อนี้ปูสิเน้นได้สามตัวบ่ปู
มีแต่สามสองตัวมันเอาไปแล้ว
เออครับผม
เพราะมันมีเท่านั้นละสองตัว
ครับ
โอ้มีซ้ำนั่น เพราะว่าสูตรคือเฮ็ดออกมาก็คือได้ซ้ำนั่น
เออ มันได้สมันตั้งแต่อัน กูละตั้งแต่วันที่18
โอ้หลังสลากกินแบ่งออกเลย
เก็บโต๊ะพันนี้แล้ว
เออ โอ้
ปะเนี่ยอัน
เข่งๆเลยบ่ปูบาดนี้
เอา นั่นเลยปะเนี่ยอัน
เอาเค้งๆเล่นบ่ปูงวดนี่
แมนปะเนี่ยอันอหย่างน้อมา
สามตัว ครับผมสามตัวเค้งๆแล้ว
ก็เลย
เอามีตัวใดเด้อปู
เนาะปูเนาะ อืม
มีตัวเดียวมีอันสามตัวเท่านี้แหละสุดท้าย
โอ้ครับผม
พอสองตัวให้แล้ว
สองตัวใส่เลือปูมีตัวใดนะสองตัวที่ปูให้ต้องงวดเนี่ยจำว่าได้แล้วได้ปูอยู่นี่ กระดาษกระปิวเสียแล้วมาเอา มาเอาตาหัวปีพวด เก็บบ่ได้นี่แหละก็เลย บางครั้งก็เลยสิไม่จำให้โค้งสุดท้ายเพราะเอา
เอาคันว่าหัวปีมันกัน
เออ
คือนั่นยัน มัน ไปทับเลขผู้อื่น
โอ้ มัน
เออ
นะ
บ่ทับดอกปูมันเลขตัวเดียวกัน
เพราะว่า ให้มากกะย่านนั้นเพิ่นลืม
อืม
อ่า ก็เลยไม่มีโค้งแรกโค้งสองโค้งสามอยู่
เออ
อืม
พ่อปะนั่นปูนี่แหละ
เพราะว่าโค้งสุดท้ายนี่เน้นให้แต่สามตัว
อืม
โอ้
อืม
นี่
ขอสามตัวแตกบานี่
เออ
โอ
แห่งที่ดังคักพุ่นละปูคัน้สามตัวแตก
เออ
อืม
โอ้
ว่าหันกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
วันนั้นเข้าทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> จะไปข้างมันเดียวนี่เป็น
<laughs>
โอ้89 82 83 81พี่น้อง
อืม
อืม
โอ้สี่คู่
ตัวสอง สี่คู่
เอา
สี่คู่
สามหางนี่แหละเพราะแม่นดี
เอา
เอาแต่สามตัว
อืม
เอานี่ไหมปูอันสองตัวนี่ไหม
อืม
อัน
สองตัวมันคลิปแรกเพิ่นว่า
สองตัวมันเอาไปเมื่อละตัวอัน
เออโอ้คลิป
โอ
เอาไปเบิดก็เขียนไว้
้
นี้ปล่อยแต่สามตัว
แล้วปู
เออ
อืม
ว่าจะสามอัน
อืม
เอาไว้
อันแรกอัน
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นอีกปูเอ้ย
อืม
เออ
ชุดสองตัวมี89 82
อืม
ครับ
83 18
อืม
อืมครับผม
วงกลมเน้นๆก็คือ89 82
เออ
อืม
เนาะปูเนาะ
เมียนนี่เท่านั้น
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
เมียน
โอ้เน้นๆคือ89 82นะพี่น้องเด้อ โอ้
เอาง่ายๆ28 82ตัวนี้ตัวเด่น
อืม
วิ่ง8พี่น้อง
เออแปดนี่
เอาถือว่าเป็นชุดเต็มก็ว่าได้
เออ
ชุดเต็มมาครบหมด
เป็นชุดเต็มเลย
อืม
ทั้งสามตัวสองตัว
เพราะว่า
ชุดนี้ชุดเต็ม
เดี๋ยวFC เพิ่นสิบ่เห็น
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะมาให้
สำหรับชุด3ตัว
เอ้า
เป็นจังไดปู ชุด3ตัวนี้
อืม
782 728เอ้า
อืม นี่แหละจังแม่น
828
ตัวเด่นเนาะ 82
ตัวเดียวกันนั่นละแต่ว่ากลับไปกลับมา
แต่ที่แน่ๆก็คือ
82 28
8228นี่
เออตัวเจงตัวไอ้ตั้งแต่ มือเจ้ามามือวันที่18
ครับผม
28
โอ
เอ้า
้
คือใส่ละปูคือบ่มี
ขึ้นเน้นเน้นเลย
ฮะ
คือบ่มี
แต่ว่าบ่มีถอ
นี่แหละเอา เขียนเอาบ่มี
เอ๊ะนี่ไหม
เขียนเอาเขียนเอา
เขียนเอาไหม
เอ๊ะ
เอามาโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเนาะโค้งสุดท้าย
เออ
มันเต็มกระดาษกระดาษเลย
เขียนใหม่เขียนใหม่นี่คือชุดเต็ม
เออ ชุดเต็มเนี่ยบานนี่เดี๋ยวสิ
อืม
เออ
บ่เห็น
ฮะเอาสองตัวน้ำสนะ
ของแท้
ได้ละสองตัว
<laughs> เอ้ย
ปัจจุบันบ่เห็นในเพชร
ปูได้ยักใบไปละปูนี่
เก็บไป
มันออกมาปัจจุบันบ่ได้อีกแล้วบ่ได้ดิ
เอาบ่ได้
โอ้งวดนี้ก็บ่ได้อีก
อืมมันคืองวดของหันแต่ซั่นเด้ไอ้
อ้า
บอก
ว
ลูกชายอยู่บ้านไปหามันว่าบ่มีดอกเพราะเขาบ่ขาย
โอ้
ขนาดได้แต่มือวันที่18เด้นี่
เอ้า
ขนาดวันที่ 18
คือบ่คือกันกับชุดแรกว่ะ
ที่มาคือ สุดแรกเอิ้นงวดแรกกันงวดนั้นที่ใดงวดก่อนที่ใดหั่นนี่
งวดว่าหันกับข้างบนข้างล่างพี่น้องไห้มาตะกอนหมู่
ค่ะ
อันนี้ก็ไห้มาตะวันที่18พุ่น
อย่าลืมเด้อค่ะ
มื้อนี้ถือโอกาสมาย้ำให้
จนว่า FC
นะ
เสียติ
ว่าแต่ว่า เอาไปไว้ไรก็เฮ็ดเสียซ้ำ ก็เลยว่าเอาไม้ทั้งบนทั้งล่างครบชุดเลย ชุดนี้พี่น้องชุดของแท้
ว่า
แตกบนล่างที่หลอดที่แล้ว
อ่า
หาบ่ได้โลนี่แหม
โอ
หาบ่ได้ดอกบ่ปู่แปด
้ บ่เป็นท่าไว้นะปูเนาะเฮ็ดสูตรมาแล้วหาบ่ได้อยู่เป็นไงเนาะ
บ่ จะคันเจ้าของเฮ็ด ก็ได้จัก ใบแค่นี้นี่บ่ได้จักใบ
โอ้
โอ้ย
โอ้ว่าหันยังว่าได้อยู่สิแม่ติ
ต้องหันนึงก็
หนึ่ง
ได้ตัวเดาอยู่เด้
<laughs>
เออได้ตัวเดาอยู่
เออ
ตัวมันเหลือเขาเจ้า เออ
ตัว
เอาพี่
ยังว่าได้ 16อยู่เด้
เน้นสะ ตัวเน้นสามตัวนี้คือตัวไหนปู
อ่ะ
สามตัว
ครับ
ไอ้828
828
828
ดีครับ
โอ้
เอ้ย มันสิคือว่าหันที่ใดซั่นเด้
มันเป็นไงปูมันเป่าดีบ่
มันบ่ได้แหม
มันที่มีแต่เรียกสูตรดีซะเนาะเหรอแล้วก็เบิดหน้าแล้วก็เบิดท้าย
เออ
แล้วก็หามได้บัดนี้
เออ
มันสิมาหาคือเก่าซั่นเด้
อ่า อ่า ทั้งหาบทั้ง
โอ้
เบิ้ลหน้าทั้งเบิ้ลหลัง
ลง
มันเป็นเลยปีนี้เนาะ
ขนาดว่ากัน หาบมา
อ่า
บนสามเที่ยแล้ว
เฮ้ยเขาเขียนบ่คือกันติ
ครับผม
อืม
อัน
วันออกสามเที่ยแล้ว
โค้งสุดท้ายชุดโค้งสุดท้าย
คลิปแรก
อ่า
คลิปแรกเข้าไหมคือเป็นคือมี135
อันนี้ เออ
356 661กับ533
อืม
อืมอันนี้โค้งสุดท้ายบาดนี่
เออบ้านนี้โค้งสุดท้ายมันไปใส่ซุ่มนี่
เออ
เอาจากเก่าเด้อ
เออ
เออ
เอามาชุดใหม่นี่ล่ะโค้งสุดท้ายนี่
เอา ครับผม
แต่ ว่ามันนั่นให้เมื่อสุดตัวแล้วล่ะ
เต้
อ่า
มันคือมันเหลือจังซี่บ่ติ
อ่า
อ๋อ FC ครับโค้งสุดท้ายฟันธงใ
ชุดนี้
เออ
ห้เห็นนะครับเนาะชุดเต็ม
โค้งสุดท้ายชุดเต็ม
ครับพี่ครับ
อืม จัดสั่งจัดไปล่ะ ลูกหลานเพิ่น
ไอ้ เอาวิไลเรามาผู้เดียวไอ้นั่นเลยตัว
ลูกหลานน่ะ
อืม เอาลูกหลานปู่แม่ปู่ที่เพิ่นหา
เออ เพิ่นขี่รถหาอันเลขดีๆนะ
หลายๆจัดหนักไป
พวก นั่น เพิ่นได้ยักใบบ่น ได้เจ็ดใบ
โอ้ว่าในหอบนึงแล้วได้เก็บใบบ่พันพอหอบเนาะ
โอ้ย มันบ่ได้อีกมันบ่มี
บ่มีแล้ว
อันนี้มันหาตั้งแต่ มือพูนหาตั้งมือวันที่
ครับ 8998นี่บ่ปูบ่มี
19แม่น
โอ้ก็828เนี่ย
อื
โอ
ม้
ครับ FC ครับ
เขาหาอีหลีเขา
อืม
โอ้
เอาไว้กันเลยนอน
แต่ว่า
หาบ่ได้ก็
คัน
เอาตามบุญนะเนาะ
นอนเบิ่ง
มีทำใดก็ซ้ำนั่นเอาเนาะปู
อืม
อย่าเฝ้ายับไป
อ่า
บ่ได้แล้ว อย่าเฝ้ามาจับ
เอาชุดเน้นก็คือ828
อยู่ข้างล่าง
3ตัวได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นอกจากอย่าลืม ตัวเก้า
สองตัวก็มี89กับ82เนาะปูเนาะ
อืม
ตัวเน้นๆนอกกันตัวร่องกันไว้ครับพี่ครับ โชคบานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
อย่าลืมอย่าลืมสำหรับแนวทางปู่ไผ่ใหญ่
รู้สึกสามตัวแตก
อ่า บางหันกับข่าวทั้งบนทั้งล่าง
เป็นแต่แตกนะปู่ผู้มั่นใจสามตัวแตกเลย
ว่า ว่าหัน
ฮะ
หกไอ้679 697ตรงสัน
เออ
มันออก 797
ไอ้ คันนั้น
979
โอ้ 979
ปิ้น คันนั้นปิ้นไอ้หก
6
ขึ้นนี่
เออ
<laughs> ไต่ควมเลย
ครับผม
เลยควบเลยดี
แต่ปานนั้นเขาก็บ่ขายเด้ล่ะ
เออ
<laughs> อัน
เออ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องด้วยขอให้เฮงปังๆกันครับผมเนาะ
679 นี่เขาบ่ขายนะ
ครับผม
ส่งมันเป็นเศรษฐี
มันบ่ขายก็บอกก่อนล่ะปู่
ปีใหม่ ชุดนี้เตรียมจองป้ายแดง
เตรียมจองป้ายแดง
ก็
เออ
ให้เฮงๆรวยๆนะคะ
ก็ มันสิบ่เอามันว่ามันหกมันเป็นเก้าได้นะ
เออ
สวัสดีค
เอา
เออ
่ะ
มันเร็ว